วันนี้นะคะขวัญค่ะมีตัวช่วยนะคะที่เหมาะกับผิวในวัย 40 บวก
และที่สำคัญยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนเติมคอลลาเจนให้กับผิวในวัยเราด้วยล่ะค่ะ
จะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ขวัญรู้สึกว่าฟินแล้วก็ love มากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับน้องคนนี้นะคะเขาก็คือ FERTEERA Skin Collagen Aloe Vera Soap ค่ะ
เอาง่ายๆเลยนะคะสำหรับน้องคนนี้ก็คือสบู่ที่ช่วยเติมคอลลาเจนให้กับผิวและเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองค่ะ
แต่เขามีความพิเศษตรงที่ว่าน้องคนนี้มีความอ่อนโยนมากเป็นพิเศษเลยนะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะแม้กระทั่งผิวที่แพ้ง่ายด้วยนะ คุณสมบัติเด่นๆของเขานะคะก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็รอยแดงรอยดำค่ะเพิ่มความชุ่มชื้นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวแข็งแรง และกระจ่างใสมากขึ้นช่วยลดการอักเสบและคลายเคืองผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ช่วยขจัดความมันบนใบหน้าแต่เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์แล้วก็เต่งตึงอยู่เสมอด้วยล่ะค่ะกลิ่นสบู่ตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีความหอมละมุนคล้ายๆนะคะสบู่ของเด็กเลยคือมันแบบ มีความละมุนมากไม่ฉุนเลยค่ะขวัญชอบมากๆเลยล่ะ ฟองเขาไม่ได้เยอะกำลังดีนะคะแต่เราก็สามารถที่จะใช้ไอ้เจ้าตัวตีฟองให้เขาแบบมีฟองนุ่มๆหนาๆก็ได้เช่นกันนะคะและที่สำคัญค่ะเขาล้างออกง่ายมากเลย หลังจากล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวของเราเนี่ยอ่อนนุ่มผ่อนคลายผิว แล้วก็สบายผิวสุดๆด้วยนะ ถ้าใช้แล้วเชื่อเถอะค่ะว่าจะปลื้มแบบขวัญเลยล่ะ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะเพียงแค่149 บาทเท่านั้นเองค่ะสาวๆคนไหนถ้าสนใจนะคะทักไปสอบถามกันได้เลยที่เพจ FERTEERA หรือว่าที่ LINE @FERTEERA ค่ะ แล้วมาอวดผิวใสด้วยกันเยอะๆนะคะ